สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเออสเปรย์ดับกลิ่นอากาศในห้องนะคะ ลาเราจะเริ่มพูดถึงแบบเรื่องส่วนผสมก่อนนะคะ มีทั้งหมดแค่สามอย่าง ส่วนผสมทั้งหมดแค่สามอย่าง อย่างแรกนะคะที่จำเป็นต้องใช้ก็คือหนึ่งนี่ นี่ น้ำกลั่นค่ะ น้ำกลั่นบริสุทธิ์นะคะ ตัวนี้สามารถเออหาซื้อได้ที่ร้านพวกร้านขายยาหรือร้านเออของวิทยาศาสตร์นะคะ อย่างที่สองค่ะ นี่ นี่ คือแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์แบบน้ำเหลวๆนะคะ สามารถซื้อได้พวกที่ร้านที่เขาขายพวกของทดลองวิทยาศาสตร์เหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่เราต้องเตรียมกันก็คือ นี่ นี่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  คือน้ำมันหอมระเหยนะคะ มันมีกลิ่นเยอะมาก นี่ก็เลือกมาไม่ถูก เลือกมาสักเลยเลือกมาสามกลิ่น มีเซนชวน มีเฟชแอร์ แล้วก็เอ่อ เนเจอรัลนาโอมิค่ะ นี่ ส่วนผสมมีทั้งหมดแค่สามอย่างนะคะ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ในนี้ ขวดสเปรย์ที่เราจะมาฉีดชิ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 ดกัน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มวิธีทำกันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ด้วยความที่เอออุปกรณ์เรามันไม่ค่อยพอนะคะ เราก็จะใช้ของที่มีอยู่ในบ้านอย่างนี้ เดี๋ยวสักครู่นะคะอย่าทำตามกันนะคะ ไปซื้อได้ก็ไปซื้อนะคะ อย่าเลียนแบบ เราก็จะเอาถุงพลาสติกมาม้วนใช้แทนกลวยนะคะ <laughs> จะอยู่ไหมนี่ อย่างแรกนะคะ ตามที่ทางร้านเขาได้แนะนำมา เราจะใช้แอลกอฮอล์ทั้งหมดสองช้อน ต่อน้ำมันหอมระเหยหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกลั่นให้เต็มขวด อ่า แต่ถ้าลองดมแล้วเราอยากได้กลิ่นให้มันแรงกว่านี้ ให้มันหอมกว่านี้ เราก็สามารถใส่น้ำมันหอมระเหยเพิ่มได้ค่ะ เรื่องสัดส่วนไม่มีตายตัวค่ะ เราสามารถกำหนดเองได้เลยนี่นะคะด้วยความที่ช้อนของเรามันเล็ก ก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะอืม โอเค จุกไปไหนแล้ว แล้วต่อไปเราก็จะเลือกกลิ่นนะคะ เอากลิ่นไหนดี กลิ่นเซนชวลนี่มันจะออกแบบคล้ายๆกับกลิ่นแป้งเด็กนะคะ แบบ Baby Johnson มันจะหอมเด็กๆแบบ หอมมาก แต่ว่านี้เราลองทำไปแล้วเราก็จะเปลี่ยนกลิ่น ส่วน Natural Naomi นี่ กลิ่น เหมือนพวกดอกไม้พันไม้อะค่ะ หอมหวานอ่อนๆ ไม่กลิ่นไม่แรงมาก ส่วนกลิ่น Fresh Air นี่มันจะ บอกอธิบายไม่ถูก มันก็ กลิ่นหอม เหมือนดอกไม้แต่ว่ามันไม่ มันไม่เท่ากับนาโอมิ แล้วก็กลิ่นมันจะออกแบบเย็นๆ fresh fresh นิดหน่อย มากกว่า อ่า อธิบายกลิ่นไม่ถูก <laughs> อ่า ถ้างั้นเราทำเป็นกลิ่น Natural ดีกว่า นะคะ อึ๊บ เวลาเปิดจุกต้องระวังหน่อยนะคะ ไอ้ อืม อืม มันจะเป็นน้ำ ไม่เหลวมากขุ่น เอ่อ ข้นนิดหน่อยสีออกเหลืองๆอ่อนๆนะคะ อืม อันนี้ก็ปริมาณขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้กลิ่นมัน มันชัดขนาดไหนอะค่ะ อันนี้จะใส่ไปสักสองช้อนนะคะ เพราะอยากให้กลิ่นมันออกเยอะ อ้า อยากให้กลิ่นมันออกเยอะๆค่ะ เป็นคนชอบอะไร มีกลิ่นหอมๆ อืม อ่ะ อ่ะ โอเค อืม หอมฟุ้ง ค่ะ เสร็จแล้ว อย่างสุดท้าย ตอนนี้เราก็เหลือแค่ใส่น้ำกัน ใส่ให้มันแบบเต็มขวดเลยนะคะ โอเค โอเค อืม กลิ่นฟุ้งมาก โอเค อืม เอ๊ะ ฝาไปไหนแล้ว อ้าว ฝาเราหายไป อ๋อ เจอแล้ว นี่ ได้แล้ว อืม หอม ก็เขย่าให้มันเข้ากัน เนี่ยค่ะ มันก็จะออกเป็นน้ำขุ่นๆนิดหน่อย นี่ ดู นี่ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ สเปรย์ดับอากาศในห้อง อืม ว้า หอม เนี่ยนะคะ มันทำได้ง่ายมาก วัตถุดิบก็แค่ สามอย่างเอง แถมราคาไม่แพงด้วยนะคะ แต่ว่านี่จำราคาไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่า อยู่ที่อย่างละประมาณ สี่สิบ กว่าบาทเองค่ะ อย่างเอพวกกลิ่นพวกนี้ก็ขึ้นอยู่แล้ว ขึ้นแล้วแต่กลิ่นนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ บางอันก็ สามสิบ กว่าบาท สี่สิบ กว่าบาท อยู่บางอันร้อยกว่าบาทก็มีค่ะ ขึ้นอยู่กับกลิ่น ไอตัวแอลกอฮอล์ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าบาท ห้าสิบ กว่าบาทเหมือนกัน น้ำกลั่นนี่เห็นขวด เห็นขวดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ แล้วไม่ถึง ห้าสิบ บาทเลยค่ะ แบบถูกมากๆ เนี่ยนะคะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะ สำหรับสเปรย์ดับอากาศในห้องนะคะ นี่ อันนี้ที่เราทำไปแล้วก่อน ก่อนหน้านี้กับอันนี้ที่ทำไว้ล่วงหน้า หอมมาก ใครอยากลองทำได้ไปลองนะคะ ที่